สวัสดีครับกับผมนายพุทธพล ปราบภัย รหัส 6821110021 มาจากสาขาคณิตศาสตร์ วันนี้กับผมจะพามารู้จักโรงเรียนวัดหนังนะครับ
โรงเรียนวัดหนัง ตั้งอยู่ที่ซอยวัดหนัง ถนนวุฒากาศ แขวงบางอ้อ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร พอเข้ามาในโรงเรียนนะครับ เราก็จะเจอกับอาคารภาวนากวี อาคารศรีสุนทร และอาคารโดมครับ อาคารโดมนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็จะใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญ เช่นวันศุกร์เราก็จะมีการใส่บาตรประจำสัปดาห์ นี่ก็คือบรรยากาศการติวโอเน็ตในทุกๆเช้าของวันตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 8:30 ช่วงพักเที่ยงก็จะพานักเรียนเข้าแถวเพื่อลงไปรับประทานอาหาร พอมาถึงโรงอาหาร นักเรียนก็จะเข้าแถวรับอาหาร โดยที่จะมีเพื่อนๆ หรือครูเวรประจำวันมาช่วยตักอาหารในแต่ละวันครับ